สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำสกุชชี่นะคะ แต่ว่าเราสอนทำไปแล้วแหละ อยู่หนึ่งคลิปนะคะ แต่ว่า ลบไปแล้วนะ ก็ไม่ จะเอาลงแล้วแหละ แต่ว่าเสียงน้องมันดังเกินนะเลยไม่ได้เอาลงก็จะมาสอนราดซอสนะ เพราะว่าลงสีทำอะไรไปหมดแล้วนะเนี่ยนะ ก็จะมาสอนราดซอสนี่เราก็ราดไปแล้วมันก็แห้งแล้วนะ ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีอะนะก็แห้งอะ อันนี้ก็ชุดกาวติดนี่เป็นครีมเละมากเลยตรงนี้ มันก็ลอกนะบางที่อะเราก็เลยต้องบีบใหม่ อันนี้เป็นพับแต่งหน้านะคะ ทาหน้านะ แต่ว่าเราไปซื้อมานะคะ ไม่ได้เอาใช้ของเก่านะ ไปซื้อมาค่ะ อัน2อัน15 บาทนะคะ เราไปซื้อมา2อันคือสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะคะ อันนี้คือวงกลมแต่ว่าตัดนะ คะ นี่คลิปที่เรารีวิวสกุชชี่ที่ทำเองไปอะนะ ก็คือว่าอันนี้มันจะเป็นวงกลมแล้วก็รูปหัวใจนะคะ ก็ทาสีใหม่ ส่วนอันนี้มันยังไม่เสร็จดีแล้วเราก็ทำไปแล้วนะ นี่นะ อย่าลืมนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน กาวค่ะ มันจะเป็นของ ประเทศนอกหรอ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ภาษาไทยด้านนี้เหรอ ไม่มีเลยนะ มันก็เป็นของถูกๆเนี่ยเลยนะ ไม่รู้อะแม่เราซื้อมานะ ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วแหละแม่เราไม่ค่อยติดขนตานะ ก็เลยเอามาเล่นได้นะ อันนี้เพิ่งทำไปไงดูมันเข้าเล็บเราหมดเลยอะถ้าเล็บยาวต้องขอโทษด้วยนะอิอิที่สองก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มราดกันเลยอ่ะให้เราเลือกมาหนึ่งอันนะ ขอบีบสลัด ก็จะมาบีบตรงนี้นะ
เบอร์ 0เหรอ
แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ มันละเอียดละเอียดละอ่อนละอ่อน ทำนาๆเข้าไว้นะคะ อย่าทำบาง ใช้สีอะคริลิกก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่มีสีอะคริลิกอะค่ะ นี่นะคะ จะทำเป็นรอยเยิ้มแบบ อันนี้ก็ได้นะเยิ้มเยิ้มอะ แต่ว่า เราทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เวลารอยเยิ้มอะ นี่เนาะ น่ารักอยู่นะน่ารัก ค่ะตรงนี้นิดนึง ก็เสร็จแล้วก็รอให้มันแห้งนะ ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีนะคะ ก็สกุชชี่อันนี้มันจะแห้งเร็วกว่าฟองน้ำอะ ฟองน้ำเดี๋ยวขอให้ดูที่ไออันเนี้ยที่ทำเองอะนะ2นะคะ มันมีแบบ1กับแบบ2แต่ไม่รู้เราได้เขียน2ไปหรือเปล่าเราลืมนะ ฟองน้ำก็เป็นพวกแบบเนี้ย ฟองน้ำแบบเนี้ยที่ล้างรถอะไรแบบเนี้ยนะ โอเคนะ คะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อนี้กัน อันนี้เสร็จกาวมันก็ลอกเอ้ย อันนี้ก่อนเนาะ ว้าเปื้อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมีผ้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน วิด้านนี้ก็เริ่มนี้ มาต่อกันตรงนี้นะ อ่ะ เอาเลยนะ ขอทางนี้นะ ทางนี้ก็ได้ปะ กาวนะ เหม็นมากเลยกาว เราก็ฉีดกลิ่นสกุชชี่ไปนะ ฉีดให้เป็นกลิ่นส้มนะคะ สองอันเลยแหละที่ฉีดกลิ่นส้มอะนะ เรียบร้อยนะ ก็จะน่ารักกว่าเดิม น่ารักกว่าเดิม ก็เหมือนเดิมมาเลย อันนี้กันต่อเลย จะบีบไป โอ้ no ก็ขอบีบนะ เสร็จแล้วนะ ก็บีบให้เป็นอย่าบีบแบบ จึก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 นะ ก็บีบแบบมีรอยแยกมั่งนิดนึงนะ ก็ทิ้งไว้1 นาทีนะคะ นี่เลยก็ อ่ะให้ดูกัน ก็คลิปนี้อาจจะ สั้นหน่อยนะ บ๊ายบาย